สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะครับ เปิดคลิปมากับบ่ต้องจมบ่ต้องใกล้กันเตอเนอร์หน้านี้ก็จะเป็นหน้าหน่อก็จะมีสปะเมนูไผที่ใกล้แกงก็เอาไปคั่วถ้าใกล้คั่วก็เอาไปยำถ้าใกล้ยำแหมซ้ำหายนี่นะครับก็เอาไปต้มกินกับน้ำพริกวันนี้แม่ก็เอาหน่อไร่จากเมืองป้าวฝากกับแหนมาเฮ้อนะครับเราก็จะเอามาแกงหม้อๆสักกำหาสมัยตะก่อนนะครับเวลาเราไปให้ไปสวนแล้วพักกี่ข้าวตอนแล้วก็ปากันไปเซาะหน่อมาแกงกินนี่นะป้าด
ไผ วัน กึด
มันตึงอย่างเหมาะแต่แต่แกงนอไร่เงี้ยอย่างใดจะฮื้อมันลำนะครับเฮาก็จะเอาเกามันมาฝานเป็นแว่นเป็นแว่นส่วนปลายมันนะครับเฮาก็จะเอามาตุ๊บตุ๊บหรือว่าทุบอย่างอี้เต้าอันนะครับมันถึงจะแกงลำพอตุ๊บนอเสร็จน้ำก็เดือดพอดีนะครับเฮาก็จะมาต้มเพื่อมันหายหืนกันก่อนแกงนอไร่นี่ก็จะมีแหมวิธีหนึ่งนะครับก็คือการเอาไปเผาเผาเสร็จแล้วก็เอามาแกงมันก็ตึงลำเหมือนกันส่วนน้ำพริกแกงก็ตำง่ายๆก็จะมีหอมขาวหรือว่ากระเทียมหอมแดงพริกแต้หรือว่าพริกขี้หนูใส่ทุกอย่างลงไปแล้วก็ตำตำให้มันละเอียดละเอียดพอละเอียดแล้วก็ใส่กะปิแล้วก็ตำแหมกำนะครับตำให้มันเข้าเป็นเนื้อเดียวกันไผ่มักแห้เป็นตัวเกาแห้เป็นตัวใส่ลงไปแล้วก็ตำให้มันเข้ากันง่ายเตี้ยนะครับน้ำพริกแกงน้ำพริกแกงเสร็จเขาก็จะมาเก็บผักแคหรือว่าใบปูลิงภาษาไทยก็จะฮ้องว่าใบชะพลูเก็บเสร็จก็เอาไปล้างทำความสะอาดแล้วก็มาเปิดฝาหม้อแกงพอ
แกง พอ แกง ส่วน ใส่ ถ้า ตำ เก็บ และก็
จิ้มน้ำต้มหน่อพอว่ามันหายหืนหรือยังถ้ามันหายหืนแล้วนะครับเอาก็จะเอากระดูกซุปเข้าใส่ถึงตอนนี้มันจะต้องมีคนสงสัยแน่นอนว่าเพราะอย่างถึงมาเอาน้ำต้มหน่อขว้างมันมาหืนกะเนี่ยมันจะต้องมีคนถามแน่นอนที่บ่เคยทำแบบอี้นะครับก็ไปลองทำดูแต่เราจะต้องต้มให้มันหายหืนก่อนนะครับจิ้มพอให้มันหวานก่อนแล้วก็เอาน้ำพริกแกงที่เราตำไว้ใส่ลงไปแล้วก็โกนให้มันเข้ากันแล้วก็ก้อยใส่น้ำล้างโคกเข้ากันแล้วก็รอให้จนน้ำเดือดเราถึงจะปรุงรสใส่ผงคอแห้งกาถ้วยแดงใส่นักลำนักใส่น้อยลำน้อยตามด้วยรสดีและที่ขาดบ่ได้ก็คือน้ำปูสูตรนี้เราจะไปใส่แฮนะครับไผ่มักแฮก็สามารถใส่ได้เลยวันนี้เราจะเอารสชาติแบบน้ำปูล้วนๆใส่ลงไปแล้วก็โกนให้มันเข้ากันแล้วก็รอจนน้ำเดือดเราถึงจะมาจิ้มว่ารสชาติจะเป็นอย่างใดนะครับไผ่มักอย่างใดขาดอย่างก็เติมพอได้รสชาติที่ต้องการแล้วก็ใส่บักแขวงหรือว่ามะเขือพวงแล้วก็เห็ดนะครับวันนี้ก็ใส่เห็ดสองอย่างจะเป็นเห็ดขอนกับเห็ดหูหนูใส่ลงไปแล้วก็โกนน้ำมันเข้ากันแล้วก็รอให้เห็ดมันสุกสักหน่อยนะครับเอาถึงจะใส่ผักละหรือว่าผักชะอมเวลาที่เฮาแกงถ้าเฮาไปใส่ผักละนี่นะครับข้างบ้านนี่เปิ้นจะบ่ฮู้เลยถ้าเฮาใส่นี่นะปัดก็ห้าบ้านสิบบ้านได้กินกันหมดอะใส่ผักแคหรือว่าใบชะพูลงไปแล้วก็โกนนะครับโกนโกนโกนให้มันเข้ากันใส่ผักลงไปประมาณหนึ่งนาทีกับปอนะครับถ้าเอาใส่เมินผักมันจะบ่กรอบมันจะร่านมันจะเละมันจะบ่ลำที่ขาดบ่ได้แหมย่างของการทำแกงนอกก็คือพริกจีนะครับมันขาดบ่ได้แต่แต่เนอะมันจะต้องใส่ลูกโดดเวลาเอากินนี่นะครับป้าต้อมันตึงสะใจแต่แต่แกงนอสูตรนี้ก็จะเป็นสูตรที่เราบ่ใส่น้ำใบย่านางนะครับแต่ถ้าใครจะใส่น้ำใบย่านางก็ได้ก็แล้วแต่ความชอบพริกลงไปแล้วก็ปิดแก๊สจัดใส่ถ้วยเลยนะครับหน้าตามันตึงน่ากินแต่แต่ที่บอกไปนะครับการทำแกงนอไร่นี่เราจะต้องเอามาตุ๊บเมื่อมันเป็นโคเป็นคาบอย่างอี้นะครับมันถึงจะกินลำใครชอบกินแกงนอไร่แบบอี้พ่องคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับเราจะได้รู้ว่าแบบไหนลำระหว่างตุ๊บกับบ่ตุ๊บก็ว่ามีใครที่ชอบกินแบบฝานหรือว่าสไลด์เป็นแผ่นบางๆก็บอกกันได้เนอะครับมากินข้าวตัวกันแกงนอไร่ใส่น้ำปูแบบเหนือตอนแกงซุกใหม่ๆอุ่นๆฮ้อนๆล้อมวงกินด้วยกันนี่นะครับอย่างคือสมัยก่อนนี้นะครับ
มา ไผ่ และ เข้า สูตร ใส่ พอ ก็จะ เวลา และก็ เขาจะ แล้ว แกง ใส่ อย่าง มี มา กิน
เวลาไปไฮ่ไปสวน เฮาก็จะไปแกงกั๋นตี้ไฮ่ตี้สวน มันตึงเหมาะแต๊ๆ แกงแบบเมืองๆ บ่ใส่จิ๊นอะหยังสักอย่างนะครับ ใส่กับผักบ่าดายเนี่ย สุดยอดแต๊ๆ อย่างตี้บอกไปนะครับ หน้านี้ก็จะเป๋นหน้าหน่อ ไปตางใดก็ปะก้าเมนูหน่อ <laughs> สำหรับใผตี้อยากกิ๋นแกงหน่อใส่น้ำปูแบบเหนือและทำบ่เป๋น ก็เข้าไปทำต๋ามคลิปได้เลยนะครับ ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามเพจกั๋นตวยเน่อ